เริ่มมีเหล่าปีศาจโผล่ออกมาจากรอยร้าวทั่วทั้งโลกเลย
แสงไฟกำลังส่องสว่างอย่างพร้อมเพรียงกัน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ
ต้องจัดคณะผู้กล้าหาญเพื่อออกผจญภัยและกอบกู้โลก
มารวมตัวกันที่นี่เองเหรอ ได้ยินมาว่ามีศึกพิทักษ์โลกเกิดขึ้น มีข้อมูลให้เก็บเยอะเลย ต้องเป็นการวิจัยที่เยี่ยมยอดแน่ๆ
รอยร้าวขยายออกอีกแล้ว
ไม่เคยเห็นปีศาจมากมายขนาดนี้มาก่อน พวกเรารีบหนีเข้า ยังดึงดันต่อสู้กันอยู่อีกเหรอ หรือว่าท่านคือผู้นำคณะอัศวินถุงชา คุกกี้อัศวินซีลอน อย่าแตกแถว ต้องรักษาคำปฏิญาณ จงรับบัญชา มันต้องจบลงตรงนี้ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่ฉันดูแลอยู่นะ ทั้งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม และวิวัฒนาการของคุกกี้ที่ถูกเก็บรวบรวมไว้ที่นี่หมดแล้ว ถ้าเห็นของที่เหมือนวัตถุโบราณล่ะก็เอามาให้หน่อยนะ ตราบใดที่แสงแห่งภาคียังสว่างโชติช่วง พวกเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด แล้วคุกกี้ เคลื่อนพล คุกกี้รัน คิงดอม